สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชื่อผม Flukkk อีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็เรามาพูดถึงเรื่องวันวาเลนไทน์นะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับผมวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่แป๊บนึงอ่านวิกิก่อน เป็นวันแห่งความรักนะครับผมซึ่งในวันวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีคิวปิดที่เป็นเด็กน้อยถือธนูนะครับผมก็สามารถที่จะยิง Feel the Sun ปักใจคนได้นะครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยว่ะวันวาเลนไทน์เนี่ยก็คือวันที่คนที่เขารักกันเนี่ยก็เขาจะแบบเขาจะรักกันมากอ่ะเกิดง่ายๆวันวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีการแบบการให้ช็อกโกแลตกันการให้ดอกกุหลาบเพื่อเป็นแบบสัญลักษณ์ในการแสดงความรักนะครับผมบางแห่งเนี่ยมันก็จะมีไอ้สติกเกอร์รูปหัวใจอ่ะเอามาแปะโรงเรียนผมก็มีนะครับผมเป็นเป็นตอนประถมนะครับผมซึ่งก็เขาจะนิยมเอาสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับผมมาแปะตามเสื้อซึ่งในวันวาเลนไทน์ตอนประถมเนี่ยผมก็ได้เหมือนกันด้วยได้รูปหัวใจแปะที่เสื้อแต่ได้จากผู้ชาย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
<laughs> ไอ้บ้านะได้จากผู้ชายโคตรเหนือปะล่ะเอ้ยแต่แต่ได้จากผู้หญิงก็มีซึ่งตัวผมในวันวันวาเลนไทน์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับผมก็วันวาเลนไทน์ก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งนั่นแหละครับผมสำหรับสำหรับผมนะที่ไม่ได้มีคงไม่ไม่ได้มีคู่ <laughs> ซึ่งพอพอผมมองย้อนกลับไปหาแบบคนที่มีคู่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็แบบมองย้อนกลับมาหาตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าดูตัวเองแบบว่าแบบมันแบบมันจะมีคนมาชอบเหรอวะมองดูตัวเองอะนิสัยก็ไม่นิสัยก็งั้นๆน่ะหน้าตาก็ไม่ค่อยดีแต่ก่อนผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะว่าไอ้มันจะมีคนมาชอบเราหรือเปล่านะซึ่งปัจจุบันก็ยังคิดอยู่นะ <laughs> เอ้ยทุกคนแต่วันวาเลนไทน์เนี่ยก็ยังมีคนที่รักเราอยู่ทุกคนสำหรับคนโสดนะคนที่รักเราก็คือพ่อแม่เว้ยนี่พ่อแม่รักเราอยู่พ่อแม่เนี่ยเป็นรักที่ไม่ไม่มีวันหมดอายุไม่มีเงื่อนไขไงเพราะต่อให้เราตัวแบบทำตัวยังไงอ่ะพ่อแม่ก็ยังรักแล้วก็รักรักเราเสมอเว้ย <laughs> เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะครับผมก็มาเล่าแบบมาเล่าเรื่องวาเลนไทน์เล็กๆน้อยๆแล้วก็เล่าเรื่องของผมด้วยก็คลิปนี้ก็เป็นไอ้เล่ากับ Flukkk อี พี แรก อี พี สองมั้งไม่รู้แฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนะครับ